ท่านผู้ฟังที่รัก ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ ขอเชิญท่านฟัง เรื่องหลอนลี้ลับ จากทุกสารทิศ โดย ที่นี่ผีดุ วันนี้เสนอตอน ผีป่าที่โป่งเป้า สายลมเย็นเอื่อยๆพัดโชยมาในฤดูหนาว ในท้องทุ่งนา ก็มีแต่ตอสั่งข้าว ที่ถูกเก็บเกี่ยวไปหมดแล้ว ตอนเช้าที่อากาศหนาวเย็นเช่นนี้ ชาวบ้านหลายคนในหมู่บ้านเล็กๆอย่างหมู่บ้านห้วยเสือร้อง ที่เป็นหมู่บ้านในป่าใกล้ชายแดนประเทศเพื่อนบ้านทางทิศตะวันตก หลายคน ลุกมาก่อไฟผิงเพื่อคลายความหนาว รอบกองไฟ ต่างก็เต็มไปด้วยสมาชิกของแต่ละครัวเรือน ที่ลงมาผิงไฟกันทั้งครอบครัว หมู่บ้านตีนดอยในป่าเขาเช่นนี้ อากาศเย็นทั้งปี โดยเฉพาะถ้าในฤดูหนาว เช่นนี้ละก็ จะหนาวจนเย็นจะเยือกทีเดียว แต่ชาวบ้านที่นี่ต่างก็ชินชากับอากาศเช่นนี้ไปเสียแล้ว ที่บ้านหลังหนึ่ง สมาชิก3คนในบ้าน อันได้แก่ ลุงใส ป้ามี และทิศศักดิ์ สามพ่อแม่ลูกกำลังนั่งผิงไฟอยู่ที่กองไฟหน้าบ้าน ก็ปรากฏร่างของชายหนุ่มคนหนึ่ง เดินตรงมาแต่ไกล พอชายหนุ่มคนนั้นเดินมาถึง ทิศศักดิ์ก็เอ่ยทักขึ้น อ้าวไอเดือ มาไงตั้งแต่เช้าวะ ชายหนุ่มผู้มาใหม่คือทิศเดือ เพื่อนสนิทของทิศศักดิ์นั่นเอง บ้านของทิศเดืออยู่ทางท้ายหมู่บ้านที่ไม่ไกลจากบ้านของทิศศักดิ์มากนัก ทิศเดือส่งยิ้มให้กับทุกๆคน แล้วก็นั่งลงข้างกองไฟ ไอ้ศักดิ์ข้าว่าจะมาชวนเองไปเที่ยวป่าล่าสัตว์ที่โป่งเป้าวะ ไปนอนกันสัก 2-3 คืน ตอนนี้ก็ไม่มีงานอะไรแล้วนี่ ข้าวก็เกี่ยวกันหมดแล้ว ทิดเดือเอ่ยขึ้นเป็นเชิงชักชวน ก็ดีว่ะไปเที่ยวป่าก็ดี เผื่อจะได้ตัวอะไรมากินมั่ง งั้นเดี๋ยวเองไปชวนไอ้สินด้วยสิ มันก็ชอบเที่ยวป่าเหมือนกันนี่วะ ทิศศักดิ์ตอบ ทิศเดือพยักหน้า เออ เดี๋ยวข้าจะไปชวนมันเองไปกันละหลายคนนะสนุกดี ทิศเดือเอ่ยตอบ หลังจากอยู่ผิงไฟ และคุยกับครอบครัวทิศศักดิ์อยู่อีกพักใหญ่ ทิศเดือก็ขอตัวไปชวนทิศสิน เพื่อนรักอีกคนหนึ่ง ที่มีบ้านอยู่ทางทิศเหนือของหมู่บ้าน เองไปชวนไอ้สินนะ แล้วก็เตรียมสัมภาระกันมาให้พร้อมด้วย บ่ายๆก็มาเจอกันที่บ้านข้าเนี่ย ทิศศักดิ์เอ่ยบอกทิศเดือ เออ ทิศเดือรับคำ บ่ายวันนั้น ทิศเดือกับทิศสินพร้อมกับสัมภาระจำเป็นก็มารวมตัวกันที่บ้านทิศศักดิ์ ที่เตรียมสัมภาระจำเป็นในการดำรงชีพในป่าไว้พร้อมแล้ว จากนั้นชายหนุ่มทั้ง3คนก็เดินมุ่งหน้าเข้าป่ามุ่งสู่โป่งเป้า ซึ่งเป็นป่าที่มีดินโป่งอยู่แห่งหนึ่ง ซึ่งบรรดาสัตว์น้อยใหญ่ ต่างก็ต้องมาลิ้มรสดินโป่งนี้ ด้วยความอร่อย และเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของพวกมัน สามหนุ่มเพื่อนรัก เดินเข้าป่าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตะวันบ่ายคล้อย ใกล้จะลับเหลี่ยมเขา ทั้งหมดก็พากันมาถึงสถานที่ที่ทุกคนเรียกว่าโป่งเป้า มันเป็นที่ที่มีพื้นดิน อันค่อนข้างนิ่มกว่าพื้นดินธรรมดา มีน้ำซึมออกมาตลอดเวลา มีเกลือแร่ซึ่งจำเป็นต่อร่างกายของบรรดาสัตว์น้อยใหญ่ ไม่ไกลจากตรงโป่งดินนี้นัก ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง บนคาคบไม้มีลำไม้ไผ่ที่ถูกตัดเป็นท่อนๆและผ่าซี่ยาวประมาณวากว่าๆถูกนำมามัดติดกันเป็นพื้น โดยที่สามารถขึ้นไปอยู่กันได้ถึง 3-4 คนเลยทีเดียว สิ่งนี้เรียกว่า ห้าง ที่คงจะมีนายพรานในหมู่บ้าน มาสร้างเอาไว้เพื่อขึ้นไปคอยนั่งยิงสัตว์ที่เข้ามากินดินโป่งตรงนี้นี่เอง ทิศศักดิ์ขึ้นไปทดสอบความแข็งแรงของห้างนี้แล้วก็ลงมา บอกว่าห้างนี้ยังแข็งแรงใช้ได้ เย็นนั้น หลังจากสามสหายกินข้าวเย็นเรียบร้อยแล้ว ต่างก็จัดการเรื่องส่วนตัวจนเสร็จสรรพ จากนั้นทั้งสามคน ก็พากันปีนขึ้นไปนั่งอยู่บนห้าง ในเวลาเย็นย่ำค่ำของในป่าดงดิบเช่นนี้ จะมีเสียงรีดริงเรไร และสัตว์เล็กสัตว์น้อยในป่า ส่งเสียงร้องแข่งกันดังระงม ดังเหมือนดนตรีแห่งป่าในยามนี้ เมื่อขึ้นไปบนห้างนั้นแล้วทิดเดือและทิดสิน ต่างก็เอนหลังลงบนห้างที่ทำขึ้นมาอย่างหยาบๆเพิ่งจะเย็นๆเองขอเอนหลังก่อนละกันว่าเมื่อยชิบหายเลย ทิดเดือมองมาทางทิดศักดิ์แล้วก็เอ่ยขึ้น เออว่ะเมื่อยชิบขอพักหลังก่อนละกัน กว่าจะมืดก็คงอีกนานเอ็งไม่นอนพักก่อนหรือว่าไอ้ศักดิ์ ทิดสินเอ่ยถามขึ้น ไม่ละวะ พวกเอ็งนอนพักไปก่อนเถอะ ข้าจะเช็คความเรียบร้อยก่อน ทิดศักดิ์เอ่ยตอบแล้วก็เอาปืนคู่ใจ มาตรวจดูความเรียบร้อยเพื่อความไม่ประมาท เพื่อจะมีอะไรที่อาจจะขัดข้องได้ สักครู่ทิดเดือกับทิดสิน ก็ลุกขึ้นคว้าปืนคู่ใจของตนมาตรวจเช็คดูบ้าง เมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรที่ผิดปกติ ทั้งสามคนก็นั่งรอเวลา ที่สัตว์จะเข้ามากินดินโป่งในคืนนี้ เวลาผ่านไปเรื่อยๆ จนล่วงเข้าสู่ช่วงดึก เสียงรีดริงเรไรเริ่มเงียบเสียงลง จนกระทั่งประมาณ4 ทุ่ม เสียงเดินสวบสาบของอะไรบางอย่างก็ดังใกล้เข้ามา ทั้งสามคนกระชับปืนในมือมั่น เสียงนั้นมาเงียบลงตรงบริเวณโป่งดินนั้น เสียงเจ้าสัตว์ตัวนั้นแทะเล็มกินดินโป่งดังเป็นจังหวะ ทิดศักดิ์ส่งสัญญาณมือให้กับทิดเดือและทิดศิล เป็นเชิงให้ทั้งสองคนนั้นเป็นคนส่องไฟ ส่วนตัวเขาเองนั้น ประทับปืนลูกซองเดี่ยวคู่ใจกับบ่า เล็งปากกระบอกปืนไปยังตรงบริเวณที่เจ้าสัตว์ตัวนั้นกำลังกินดินโป่งอยู่ ฉับพลันนั้น แสงไฟจากไฟแบตเตอรี่แบบคาดหัวจากทั้งของทิดเดือและทิดศิล ก็สว่างพรึบขึ้นพร้อมกัน เสียงปืนในมือของทิศศักดิ์ก็แผดเสียงขึ้นเพียงไม่กี่วินาที หลังจากแสงไฟจากสองทิศส่องสว่างวาบขึ้น เสียงเจ้าสัตว์เคราะห์ร้ายตัวนั้นร้องขึ้นแล้วก็เงียบเสียงลงไป จากแสงไฟที่สว่างขึ้น ในตอนนี้ ทำให้เห็นว่าเจ้าสัตว์เคราะห์ร้ายตัวนั้นมันก็คือหมูป่าตัวเคืองๆ ที่น้ำหนักไม่น่าจะต่ำกว่า80กิโล นอนฟุบอยู่ตรงบริเวณดินโป่งนั่นเอง หมูป่าตัวเบ้อเร่อเลยวะ ทิดเดือเอ่ยขึ้นมาอย่างยินดี แล้วจะทำยังไงกับมันดีวะไอ้ศักดิ์ ทิดสินถามขึ้น ก็ปล่อยมันอยู่อย่างนั้นแหละ เช้าค่อยลงไปชำแหละมัน ทิดศักดิ์เอ่ยตอบ พร้อมกับหักลำปืน เอาปลอกลูกปืนที่ยิงไปแล้วออกแล้วก็บรรจุลูกปืนนัดใหม่ลงไป แล้วก็ตบให้มันเข้าที่ มึงยิงแม่นชิบหายเลยว่ะศักดิ์ นัดเดียวจอดเลย ทิดเดือเอ่ยขึ้นยิ้มยิ้ม จังหวะมันได้พอดีว่ะ ถือว่าฟลุกละกัน ทิดศักดิ์เอ่ยตอบ แล้วทั้งสามก็ดับไฟฉายที่คาดหัวอยู่ ทั้งผืนป่าก็ตกอยู่ในความมืดและความเงียบอีกครั้ง ทั้งสามคน นั่งขัดสมาธิวางปืนพาดอยู่บนตัก รอว่าเผื่อจะมีสัตว์อะไรมากินดินโป่งอีกในคืนนี้ แต่ถึงจะไม่มีสัตว์อะไรเข้ามาอีกก็ไม่เป็นไร เพราะถึงยังไงก็มีหมูป่าตัวโตตุนไว้แล้ว เวลาล่วงเลยไปจนประมาณตีสองกว่าๆทิดสินป้องปากหาวอดเพราะเริ่มจะง่วงซะแล้ว แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น มันเป็นเสียงเดินย่ำใบไม้สวบสาบดังใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา จนเสียงเดินนั้น มาหยุดลงตรงโป่งดินที่หมูป่าตัวนั้นนอนตายอยู่ ทั้งสามทิศตาแจ้งหายง่วงเป็นปลิดทิ้ง ต่างยกปืนมากระชับมั่นไว้ในมือ พร้อมที่จะลั่นไกตลอดเวลา อาจจะเป็นหมูป่าหรือเก้ง ที่เข้ามากินดินโป่งอีกครั้งในคืนนี้ เสียงหนึ่งดังขึ้น แต่คราวนี้มันไม่เหมือนเสียงสัตว์ที่เลียกินดินโป่ง แต่มันเหมือนเสียงคนที่กำลังเคี้ยวอะไรสักอย่างมากกว่า เสียงนั้นยังดังต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ทิศศักดิ์ เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกตินั้น เขาพยายามเงี่ยหูฟังเสียงนั้นอย่างตั้งใจ มันยังดังอยู่เป็นระยะ จนในที่สุดทิศศักดิ์ก็เปิดสวิตช์ไฟที่คาดติดอยู่บนหัว สว่างวาบขึ้น และทิศเดือกับทิศศิลก็เปิดไฟสว่างวาบตามทิศศักดิ์ไปติดๆ จากแสงไฟที่ส่องสว่างไปยังจุดเดียวกันนั้น พอทั้งสามคนได้เห็นที่มาของเสียงนั้น ทุกคนต่างก็ถึงกับตกตะลึงพรึงเพริดกับสิ่งที่เห็น เพราะมันไม่ใช่สัตว์ชนิดใดๆอย่างที่ควรจะเป็น แต่สิ่งที่เห็นนั้น มันเป็นร่างร่างหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายลิง แต่ยืนสองขา สูงประมาณ120 เซนติเมตร มีขนปกคลุมอยู่ทั่วร่าง มันหันขวับมายังแสงไฟที่สาดส่องมากระทบร่างของมัน ทำให้เห็นใบหน้าของมันได้อย่างชัดเจน ใบหน้านั้นมันประกอบไปด้วย ดวงตาที่ลึกโบทั้งสองข้าง จมูกของมันแบนราบเรียบติดกับใบหน้า ปากที่กำลังเผยออ้าคำรามขู่อยู่นั้น เต็มไปด้วยฟันซี่เล็กๆยาวๆคมกริบเต็มปาก ที่มุมปากของมันทั้งสองข้าง มีเขี้ยวขาววาววับ มันส่งเสียงร้องขู่คำรามอย่างน่ากลัว ในมือของมันข้างหนึ่งที่มีกรงเล็บยาวๆแหลมคมกริบนั้น กำสิ่งหนึ่งอยู่ด้วย มันคือไส้ของหมูป่าตัวที่ทิศศักดิ์ยิงตายอยู่ตรงโป่งดินนั่นเอง แสดงว่าเจ้าสิ่งนี้มันย่องมาควักไส้ของหมูป่าที่นอนตายอยู่นั่นเอง เฮ้ยมันตัวอะไรวะไอ้ศักดิ์ ทิดเดือเอ่ยถามขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แสดงอาการตกใจอย่างที่สุด ผีป่ายิงมันเร็ว ทิศศักดิ์ร้องบอก เสียงปืนในมือของชายหนุ่มทั้งสามก็แผดเสียงกัมปนาทขึ้นพร้อมๆกัน ร่างของผีป่าตนนั้นกระเด็นหวือไปตามแรงปะทะของกระสุนปืน มันร้องลั่นขึ้นมาด้วยความโกรธแค้น และแล้ว มันก็สปริงตัวลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ราวกับว่ากระสุนปืนทั้งสามนัดนั้นเป็นเพียงแค่สายลมที่พัดผ่านร่างของมันไปเท่านั้นเอง ชายหนุ่มทั้งสาม ต่างรีบบรรจุกระสุนนัดใหม่ใส่ในรังเพลิงอย่างรวดเร็ว แต่ก่อนที่ทั้งสามจะทันได้คิดสิ่งใด เจ้าปีศาจร้ายผีป่าตนนั้นก็วิ่งเข้าหาต้นไม้ต้นนั้นอย่างรวดเร็วทันที เพียงแวบเดียวเท่านั้น ร่างของอสูรร้ายตัวนั้นก็วิ่งเข้ามากระแทกเข้าใส่ต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นสะท้านหวั่นไหวเอ็นลู่ไปตามแรงกระแทกของปีศาจร้ายตนนั้น สามหนุ่มกลิ้งโคโร่ไปตามแรงกระแทก ทุกคนต่างเกาะยึดห้างไว้แน่น ผีป่าตนนั้นคำรามลั่น พร้อมกับใช้สองมือของมัน จับต้นไม้นั้นไว้แน่น แล้วก็ออกแรงเขย่าเต็มที่หวังจะให้ชายหนุ่มสามคนที่อยู่บนห้างนั้น ร่วงลงมาให้ได้ แต่ทว่า ทิดสินที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่า ก็ใช้มือเดียวที่คอนปืนไว้ ส่วนอีกมือก็คว้าห้างบนต้นไม้นั้นไว้แน่น เหนี่ยวไกใส่ผีป่าตนนั้นทันที มันร้องลั่นและกระเด็นหลุดจากโคนต้นไม้นั้นทันที เหตุการณ์ในขณะนี้ มันล่อแหลมต่อความเป็นความตายของสามหนุ่มอย่างที่สุด ฉับพลันนั้น เจ้าผีป่าร้าย ก็ไต่ตามเส้นเถาวัลย์เส้นใหญ่นั้นมา มันมุ่งมาหาสามหนุ่มนั้นอย่างรวดเร็ว เสียงปืนในมือของทิดเดือก็ระเบิดเสียงขึ้น เจ้าอสูรร้ายตนนั้นร้องขึ้นมาอย่างเดือดดาล ร่างของมันร่วงลงไปจากเถาวัลย์เส้นนั้นทันที แต่ไม่ทันจะได้ทำอะไรอีก เจ้าปีศาจร้ายตนนั้น กลับปีนป่ายขึ้นไปบนยอดของต้นไม้ต้นหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ที่สามหนุ่มนั่งอยู่ทันที มันคำรามเสียงลั่นด้วยความดุร้าย เอาไงดีวะไอ้ซักลูกปืนทำอะไรมันไม่ได้แล้ววะ ทิดเดือถามขึ้น เงียบ ทิดศักดิ์เอ่ยขึ้นด้วยสำเนียงคล้ายๆคำสั่ง จากนั้นทิดศักดิ์ก็ค่อยๆควักอะไรบางอย่าง ออกมาจากย่ามใบใหญ่ที่เขาสะพายไว้ ทิดศักดิ์เอาสิ่งนั้น มายกขึ้นจรดหน้าผาก ท่องคาถาอะไรอยู่สักครู่ ก็เอามาลูบที่ปืนลูกซองคู่ใจ หลังจากนั้นก็ยกปืนลูกซองคู่ใจของตนเอง เล็งไปยังเจ้าปีศาจร้ายนั้นทันที ทิดศักดิ์เหนี่ยวไกไปยังปีศาจร้ายตนนั้น ทันทีที่ลูกปืนจากกระบอกปืนของทิดศักดิ์กระทบร่างของมัน ร่างของมันก็กระเด็นหวือ ตกลงไปกระแทกพื้นดินเบื้องล่าง พร้อมกับร้องออกมาอย่างโหยหวน ชายหนุ่มทั้งสามส่องไฟตามไปยังร่างนั้น ทันทีที่แสงไฟสาดส่องไปยังร่างของผีป่าตนนั้น ทั้งสาม ต่างก็ต้องตกตะลึงอีกครั้ง เมื่อเห็นว่า ร่างของปีศาจร้ายตนนั้น ค่อยๆสลายหายไปทีละน้อย จนกระทั่งหมดไปในที่สุด ความเงียบกลับเข้าปกคลุมผืนป่านั้นอีกครั้ง ชายหนุ่มทั้งสาม ต่างก็นั่งอยู่บนห้างนั้นจนถึงเช้า โดยที่ไม่มีเหตุการณ์หรือสัตว์อะไรเข้ามายังโป่งดินนั้นอีกเลย แล้วสามทิศก็ลงจากห้างมาชำแหละหมูป่าตัวนั้นเป็นชิ้นๆ แล้วก็พากันกลับบ้านทันที โดยที่ทั้งสาม ไม่มีวันลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้อย่างแน่นอน ผีป่าที่โป่งเป้า ได้อวสานลงอย่างสมบูรณ์แล้ว ขอเชิญท่านติดตามเรื่องใหม่ของเราต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจาก ที่นี่ผีดุ สวัสดีครับ